ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เงียบเหงาซบเซาไร้คนเดิน แม้วันหยุดยาว ซบเซาหนักมาก ตลาดท่าเสด็จ นักท่องเที่ยวหาย ผู้ค้ารายได้หด 3 มิถุนายน 65 ช่วงวันหยุดยาว 3 วัน บรรยากาศวันแรกที่ตลาดสินค้าอินโดจีน หรือตลาดท่าเสด็จ เขตเทศบาลเมืองหนองคาย ในอดีตเป็นตลาดที่รุ่งเรือง มีสินค้าให้เลือกหลายอย่าง เป็นสีสันให้ลูกค้าจากจังหวัดต่างๆ มาเยี่ยมชม เมื่อมาเที่ยวที่หนองคายต้องไม่พลาดเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเป็นของขวัญของฝาก จนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ประกอบกับเป็นตลาดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงทำให้นักท่องเที่ยวได้ชมทัศนียภาพความสวยงามของริมฝั่งโขงอีกด้วย ปัจจุบันปรากฏว่าช่วงระยะหลังมานี้ ตลาดท่าเสด็จซบเซามาก นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิด -19 จะแพร่กระจาย ยิ่งมาช่วงโควิด -19 ยิ่งกระทบหนักกว่าเดิม แม้ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 จะดีขึ้นแล้ว ก็ยังคงเงียบเหงาอยู่ ผู้ประกอบการในตลาดท่าเสด็จรายหนึ่งบอกว่า หากเทียบกับเมื่อก่อนช่วงหยุดยาว หรือหน้าเทศกาลต่างๆ ทางร้านจะเตรียมสินค้าไว้ปริมาณมาก รอรับลูกค้า และลูกค้าก็จะเนืองแน่นเต็มไปหมด บรรยากาศคึกคัก แทบจะให้บริการลูกค้าแทบไม่ทัน แต่เดี๋ยวนี้บรรยากาศแบบเดิมไม่มีให้เห็นอีกแล้ว มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้างแต่น้อย ไม่กล้าลงของเยอะ ขายเท่าที่ร้านมีไปก่อน ซึ่งยังคงเปิดทุกวัน เพื่อหวังว่าลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำ ทางร้านต้องประคับประคองตัวเองให้อยู่รอดเหมือนกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ